เสียงเพลงลั่นกรุง หวานจางหน้ากลืน ฉันเห็นต้องคืนพื้นรวงทองเยี่ยมถิ่นลานเท ชวนเพื่อนรักล่องเรือท่องลุยทุ่ง กุ้งปลาทมเท แล้วไหว้เจ้าแม่ลานเท ถ้าใครเหยียบทุ่งก็ควรให้ ถึง ถิ่นเอ่ยทมเอ่ย ฉันมาเผยความ มิเคยเสียงามถามพวกมาเสียคะนึง พ่อแม่รักมากลุงป้าชายทุ่งลั่นทมคิดถึง ฉันไม่ให้ใครเคลคลึง ช่างใครจะถึงหรือทุ่มเงินเท อยากลองทำงาน ก่อนลานข้าวลงสิ้นดี ลั่นทมไม่เคยเสียที พวกพ้องน้องพี่มิควรสนเท รถเก๋งเพลงหวาน ตึกรามโอราน ไม่ฝันทั้งเพ สาธุเจ้าแม่ลานเท อย่าเครียดลั่นทม ใช่คิดลืมทุ่ง มิเคยลงคำ มุ่งทำเรื่องงาน มิเคยสาทาน ฉันมันกาใช่เกิดกลางกรุง ควรพี่คิดกลุ้มกลัวเก้อเธอก้ม ใช่ทมหัวสูง ฉันไม่เคยเทียบคนกรุง ช่างใครจะยุ่งถึงมุ่งลานเท อยากลองทำงาน ก่อนลานข้าวลงสิ้นดี ลั่นทมไม่เคยเสียที พวกพ้องน้องพี่มิควรสนเท รถเก๋งเพลงหวานตึกรามโอราน ไม่ฝันทั้งเพ สาธุเจ้าแม่ลานเท อย่าเครียดลั่นทม ใช่คิดลืมทุ่ง มิเคยลงคำ มุ่งทำเรื่องงาน มิเคยสาทานฉันมันกาใช่เกิดกลางกรุง ควรพี่คิดกลุ้มกลัวเก้อเธอก้ม ใช่ทมหัวสูง ฉันไม่เคยเทียบคนกรุง ช่างใครจะยุ่งถึงมุ่งลานเท